สวัสดีครับ ผมเนมนะครับ เอ เค เอ No Name นะครับ วันนี้มารีวิวรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับ ทั้งตลก ทั้งติชมนะครับ อ่านแล้วมีความสุขนะครับ ก็เลยอยากรีวิวรถเยอะๆนะครับ วันนี้มารีวิวรถ บี เอ็ม Series ห้า นะครับ มันเป็นตัว X-Drive นะครับ ตัว สามจุดศูนย์ ดี นะครับ วันนี้อยากให้มาดูรถรุ่นหนึ่งที่ผมว่าถ้าเป็นคนที่สนใจรถดีเซลอะครับ จะอยากได้รุ่นนี้มาก ดูรายละเอียดรถกันเลยครับ ตัวนี้นะครับเป็น Bmw X5 นะครับ X-Drive นะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ตัวนี้เป็นเครื่อง diesel turbo นะครับ สามจุดศูนย์ ดี นะครับ รถ ออปชั่นค่อนข้างเยอะนะครับ ตัวนี้เนี่ยจริงๆ รถตัว เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นตัวรุ่นที่สองที่เอามาทำตลาดในไทยนะครับ เออมันมีเข้ามาตอนรุ่นแรกประมาณเข้ามาประมาณปี สองพันแปด นะครับ จริงๆเข้ามาหลายเครื่องเลยนะครับ ตอนแรกๆเข้ามาในตัว โอ้เอาเขาเอาตัว วี แปด เข้ามาราคามาเลยโดด ตัวนี้นะครับมือหนึ่งประมาณ หก ล้านกว่า ประมาณ หก ล้านนะครับ อ่า ออปชั่นนะครับ ดูจากข้างหน้าเนาะ ตัวนี้เป็น bi-xenon แล้วก็ Daylight แอล อี ดี เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ตัวนี้กุญแจเป็น keyless มี Push Start นะครับ เป็นจอ iDrive ด้วยนะครับ ดูภายนอก ตัวนี้จะเป็นแม็กยางขอบ สิบแปด นะครับ เอ็กซ์ ห้า เนี่ยจะเป็นตัว เอส ยู วี ยกสูงนะครับ ขับ สี่ นะครับ ของตัวนะ ก็จะใหญ่กว่า เอ็กซ์ สาม นะครับ ดูข้างๆได้เลย ตัวนี้ก็จะเป็นบันไดที่สำหรับขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยคุ้นกับการขับรถ เรียกว่า เอส ยู วี ยกสูง อาจจะไม่ค่อยคุ้นชินกับการขึ้นเท่าไหร่นะครับ โอเค มาดูข้างหลังกันดีกว่า ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็ค่อนข้างบึกบึนนะครับ เรามาเปิดดูข้างหลังก่อนเนาะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบต เอ็กซ์ ห้า นะครับ พื้นที่มาดูพื้นที่สัมภาระข้างหลังกันดีกว่า ตัวนี้จะไม่ได้เปิดไฟฟ้านะครับ หนึ่งอย่างที่ผมชอบก็คือมีการมีเปิดโซนบนโซนโซนล่างเลยนะครับ เปิดปุ๊บข้างบนนะครับ ข้างล่างเราก็สามารถเปิดตรงนี้กดตรงนี้อีกทีหนึ่ง อ่า เราสามารถเอาของวางตรงนี้แล้วเก็บเข้าไปได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเป็นชุดคิดของทาง B ของทางชุดอุปกรณ์อำนวยความสะดวกของ บี เอ็ม นะครับ ข้างล่างเนี่ยจริงๆจะมี อุปกรณ์ตัวซ่อมยางนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ผมว่าก็สะดวกดีนะครับ เวลาเผื่อเราไปลุยอะไรยังไง สามารถเปลี่ยนยางได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกันเนาะ พื้นที่จะเข้าเข้าไปค่อนข้างลึกนะครับ โอเค ไปดูข้างในกันดีกว่า โอเคครับ มาสตาร์ทรถกันนะครับ ตัวนี้เป็น keyless เนาะ ตั้งแต่ keyless entry แล้วนะครับ เข้ามามีปุ่มสามขีดก็กดแล้วก็เข้าได้ หรือถ้าจะล็อกก็กดตรงปุ่มสามเหลี่ยมนะครับ อันนี้คือสตาร์ทได้เลย หรือเราจะจิ้มกุญแจเนี้ยเข้าไปข้างในก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น push start นะครับ โอเค เปิดแอร์ก่อน ร้อนมาก ผมชอบข้อหนึ่งอย่างของ บี เอ็ม นะครับ เวลาขึ้นรถเราร้อนๆเนี่ย กดปุ่ม Max เนี่ย แอร์มันเย็นมากเลยครับ แต่เสียงดังมากเลย เดี๋ยวเบาก่อน อ่า มาดูนะครับ ตัวนี้พวงมาลัยก็เป็น multi function นะครับ ตัวนี้ก็คือเปิดปิดเสียง เปิดปิด เปิดปิดเสียงตรงนี้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นในการสั่งงานบางอย่างนะครับ แต่ใช้ค่อนข้างยาก อันนี้โทรศัพท์นะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นเปลี่ยนฟังก์ชันเปิดปิดเสียงฝั่งนี้เนาะ โอเค อย่างแรกนะครับ ตัวนี้จะมี
Sorry, please speak.
โอเค ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control ฝั่งนี้นะครับ ตัว
Phone book is empty.
ตัวนี้ถ้าเราเซต Cruise Control ตรงนี้ได้ ถ้ากดเข้าไปเนี่ย มันก็จะมีตัวนี้วิ่งจากตัวจอข้างหน้าได้นะครับ แต่พอดีตอนนี้เราไม่ได้รถเราไม่ได้วิ่งอยู่เนาะ โอเค นะครับ เวลาดู option ตรงกลางนะครับ รายละเอียดของ เวลาดูรายละเอียดของ โอเคครับ เวลาเราดูรายละเอียดของหน้าจอนะครับ เราสามารถกดตรงปุ่ม บี ซี ตรงนี้ได้นะครับ อืม ตรง บี ซี ตรงนี้นะครับ เรากดปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดของตรงนี้เห็นไหมครับ กดปุ๊บ มันก็จะขึ้นเลื่อนนะครับ ว่าตอนนี้ตอนนี้น้ำมันเหลือเท่าไหร่นะครับ อ่า โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นเปิดปิดไฟนะครับ ไฟฟ้านะครับ ปกติของสไตล์ บี เอ็ม อยู่แล้วนะครับ โอเค ตัวนี้เป็นจอ iDrive จอตัวนี้ก็จะเหมือนใน บี เอ็ม อี หกสิบ นะครับ ก็ผมว่าก็สไตล์ บี เอ็ม อะครับ แต่ผมชอบจอ iDrive รุ่นใหม่ อาจจะใช้ง่ายกว่านะครับ ตัวนี้ก็สามารถตัว Entertainment ก็มีเนี่ย เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะครับ มี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ คิดอะไรไม่ออกนะครับ ตัวปุ่มมันจะมีกดเมนูนะครับ อันนี้ก็คือสามารถปรับแอร์ทุกอย่างจากมุมนี้ได้หมดนะครับ รายละเอียดของรถนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จริงๆ โรงงานเขาเคลมไว้ประมาณ สิบห้า สิบสี่ถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ซึ่งก็ผมว่ามันก็จริงๆก็ขับได้นะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่าเครื่อง สามพัน ตัวนี้ให้แรงม้าประมาณ สองร้อยสิบแปด แรงม้า ดีเซลเครื่อง สามพัน สำหรับตัวถัง สาม ตันแบบนี้ ด้วยอัตราเร่งแล้วก็เกียร์ หก สปีดนะครับ ผมว่าผมว่าขับมันแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นข้างบนจะเป็นซันรูฟนะครับ ซันรูฟก็จะเป็นซันรูฟยาว เดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ดู ซันรูฟเปิดปิดตรงนี้นะครับ อ่าจะค่อนข้างสปอร์ตมาก ถึงข้างหลังเลย ร้อนมากแดดร้อนๆแบบนี้ อ่า โอเค อ่าเปิดไว้ก่อน อันนี้อยากให้ดู option อีก option หนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น option ที่คนเขาถามเยอะเนาะ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นตัวเปิดปิดฝาท้ายข้างหลังนะครับนะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยเรื่องการขับขี่ ระหว่างลงเขานะครับ เรื่องช่วยควบช่วย control ความเร็วเนาะ ตัวนี้เป็น ดี ที ซี เนี่ยจะเป็น Dynamic Traction Control นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็น Park Sensor นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่วางแก้ว อ่า ตัวนี้เป็นที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็น ที่ใส่ของนะครับ ก็ใช้ง่ายดีนะครับ ตัวนี้จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ แล้วก็เป็นออโต้โฮตัวนี้ มันจะช่วยเรื่องอะไรนะครับ ถ้ากดปุ๊บเนี่ย เวลาเราจอดเฉยๆเนี่ย มันจะเข้า เดี๋ยวเราไปสรุปกันดีกว่าว่า เป็นยังไงบ้าง ผมรีวิว เอ็กซ์ ห้า เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ สุดท้ายรถคันนี้เหมาะกับใครนะครับ หนึ่งก็คือคนที่อยากได้รถ เอส ยู วี ที่ใหญ่ ใช้คำย้ำคำว่าใหญ่นะครับ คือใหญ่กว่า เอ็กซ์ สาม ที่อยากได้เครื่องดีเซลนะครับ ที่แรงแต่ก็ประหยัดน้ำมัน ลองอยากให้ทุกคนนะครับ ลองมาดู เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้เนาะนะครับโฉมอาจจะดู ผมว่าก็ไม่ดูไม่เก่าเนาะ จริงๆใกล้เคียงกับ หน้าคล้ายๆกับ เอ็กซ์ หก นะครับ ที่ผมว่า เอ็กซ์ หก นี่เหมือนรถแบทแมนมากเลยนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ย ตอนนี้ราคาพิเศษเพียงแค่หนึ่งล้านหนึ่ง หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเท่านั้นนะครับ ล้านสองผมว่า ได้รถ ที่ลุคโอเคนะครับ ข้างในนั่งสบายนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมัน ออปชั่นก็ครบตามที่เราตามทุกอย่างที่เราอยาก ออปชั่นครบนะครับ ก็คันนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายใครอยากให้ผมรีวิวรถอะไรหรือ หรือถ้าจะขายรถแล้วยังไม่ได้โทร โอเค สุดท้ายนะครับ เอาใหม่ สุดท้ายนะครับ ถ้าใครสนใจรถคันนี้สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็ใครอยากขายรถนะอย่าลืมโทรมาหาผมก่อนเนาะ ผมให้ราคาสู้เต็มที่เลยนะครับ สุดท้ายนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ